ในโลกที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน เรามักจะได้ยินคำว่า เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องอยู่เป็นด้วย ประโยคนี้สะท้อนความจริงของสังคมที่ว่า ความรู้ ความสามารถ หรือแม้แต่ความฉลาด บางครั้งไม่ได้เป็นตัวชี้วัดทั้งหมดของความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้ใครบางคนสามารถก้าวเดินได้อย่างมั่นคง และไม่ถูกกลืนหายไปในกระแสการแข่งขัน คือการรู้จัก คิดให้เป็น และอยู่ให้เป็น คนที่อยู่เป็นไม่ได้หมายถึงคนที่เอาตัวรอดด้วยเล่ห์เหลี่ยม แต่คือคนที่รู้จักวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ รู้จักเลือกใช้คำพูด รู้จักเคารพผู้อื่น และรู้จักรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว หลายครั้งเราอาจเห็นคนที่ไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นเท่าใคร แต่กลับเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็มีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะพวกเขาเข้าใจหลักการของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง และความคิดเพียงไม่กี่ข้อที่ดูเหมือนง่าย ๆ นี้เอง กลับทำให้ชีวิตของเขาเดินต่อไปได้โดยไม่สะดุด การอยู่เป็นไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการเลือกใช้ความคิดที่สมดุล ไม่สุดโต่งจนไปสร้างศัตรู และไม่อ่อนแอจนถูกเอาเปรียบ หากถามว่า แล้วความคิดแบบไหนกันที่ทำให้คนอยู่เป็น คำตอบไม่ได้ซับซ้อนเลย มีเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้น แต่แต่ละข้อคือรากฐานสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งอยู่รอดอย่างสง่างามในทุกที่ที่ไป และไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังเป็นที่รัก เป็นที่ยอมรับ และเป็นที่ไว้วางใจของผู้คนรอบข้างได้อย่างแท้จริง 1. คิดว่าทุกสิ่งต้องปรับตัวได้ หนึ่งในความคิดพื้นฐานของคนที่อยู่เป็นคือ การปรับตัว เพราะโลกไม่ได้หยุดนิ่ง สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสังคม เศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ตัวเราเองที่ก็เติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน คนที่อยู่เป็นจะไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ เพราะมันเคยได้ผล แต่จะมองหาทางใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขาเข้าใจว่า การดื้อรั้นยึดติด คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตสะดุด และอาจทำให้สูญเสียโอกาสที่กำลังรออยู่ ลองสังเกตดูว่า คนที่อยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นคนที่ยืดหยุ่นที่สุด เช่นเดียวกับต้นไผ่ที่แม้จะโดนลมแรงพัด แต่ไม่หักง่ายๆ เพราะรู้จักโอนอ่อนตามแรงลม เมื่อผ่านไป ลมก็หยุดพัด แต่ต้นไผ่ก็ยังคงตั้งตรงได้เหมือนเดิม คนที่อยู่เป็นก็เช่นกัน เขารู้ว่าการพยายามต้านทุกอย่างไม่ใช่วิธีที่ฉลาด แต่การเรียนรู้ที่จะโค้งให้ถูกจังหวะต่างหากคือคำตอบ ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนมีข้อดีและข้อเสีย การอยู่ร่วมกับใครสักคนได้ยาวนานจึงไม่ใช่การเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่เราต้องการ แต่เป็นการปรับใจเราเอง ให้เข้าใจ ยอมรับ และหาทางอยู่ร่วมกันโดยไม่สร้างความอึดอัด คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า ถ้าเราไม่ยืดหยุ่น เราอาจต้องเสียสิ่งดีๆไป และนี่คือเหตุผลที่เขามักจะมีเพื่อน มีคนรักใคร่ และไม่ตกเป็นคนที่ใครๆอยากตีตัวออกห่าง อีกสิ่งที่สำคัญคือการปรับตัวในโลกการทำงาน คนที่อยู่เป็นไม่ใช่คนที่ทำงานเก่งที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่รู้ว่าควรจะปรับตัวให้เข้ากับทีม เข้ากับระบบ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะพวกเขารู้ว่า ความรู้ที่มีวันนี้อาจไม่เพียงพอในวันพรุ่งนี้ หากไม่ยอมปรับตัว สุดท้ายก็อาจถูกแทนที่โดยใครบางคนที่ยืดหยุ่นและพร้อมกว่า ดังนั้น ความคิดเรื่องการปรับตัวจึงไม่ใช่เพียงกลยุทธ์เล็กๆ ของการเอาตัวรอด แต่มันคือหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างสง่างาม คนที่อยู่เป็นจะไม่หยุดอยู่กับที่ แต่พร้อมจะเปลี่ยนไปกับทุกสถานการณ์ และนั่นเองคือพลังที่ทำให้เขาอยู่ได้ทุกที่ ทุกเวลา 2. คิดว่าคนเราทุกคนต้องการการยอมรับ หนึ่งในความคิดสำคัญที่ทำให้คนอยู่เป็น ก็คือการตระหนักว่า มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่ง คนธรรมดา หรือแม้แต่คนที่ภายนอกดูเข้มแข็งแค่ไหน ลึกๆแล้ว ทุกคนก็อยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีความหมาย และได้รับการมองเห็น คนที่อยู่เป็นจะเข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ พวกเขาจะไม่ทำตัวเป็นคนที่คอยกดทับ หรือทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า แต่จะเลือกใช้วิธีการที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี และภูมิใจในตัวเอง ลองคิดดูว่าทำไมบางคนถึงเป็นที่รักในกลุ่มเสมอ ทั้งที่เขาอาจไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมาย เหตุผลหนึ่งก็คือ เขารู้จักให้เกียรติคนอื่น และสร้างบรรยากาศแห่งการยอมรับ คนที่อยู่เป็นจะไม่พูดจาเหน็บแนม ไม่คอยจับผิด หรือทำลายความมั่นใจของใคร แต่จะพูดให้กำลังใจ ชื่นชมเมื่อถึงเวลา และรับฟังอย่างตั้งใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า ฉันก็มีค่า การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยกย่องเกินจริงหรือประจบสอพลอ แต่คือการเห็นคุณค่าของคนอื่นในแบบที่เขาเป็น เช่น การขอบคุณใครสักคนที่ช่วยเหลือเล็กน้อย การชมใครบางคนที่พยายามทำสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การรับฟังความคิดเห็นโดยไม่ดูถูก สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเรา แต่สำหรับคนที่ได้รับ มันคือการตอกย้ำว่าตัวเองมีความหมาย ในด้านการทำงาน คนที่อยู่เป็นมักจะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เพราะเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ทุกคนกล้าแสดงออก และไม่กลัวว่าจะถูกปิดกั้น ความคิดเช่นนี้ทำให้ทีมมีพลัง มีแรงใจ และสามารถเดินไปข้างหน้าได้พร้อมกัน ความจริงแล้ว มนุษย์เราต่างเป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคม การอยู่ร่วมกันจึงต้องอาศัยการยอมรับซึ่งกันและกัน คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า ถ้าเราอยากได้การยอมรับ เราต้องเริ่มจากการยอมรับคนอื่นก่อน และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีค่า และรู้สึกว่าโลกนี้อบอุ่นขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ด้วย
3. คิดว่าการพูดดีดีกว่าพูดเก่ง คำพูดเป็นเหมือนดาบสองคม มันสามารถสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน หรือทำลายความสัมพันธ์ได้ในพริบตา คนที่อยู่เป็นจึงไม่จำเป็นต้องเป็นนักพูดที่เก่งที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่รู้จักพูดให้เป็น เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าคำพูดที่ฟังแล้วสบายใจสำคัญกว่าคำพูดที่ฟังดูฉลาด แต่บั่นทอนหัวใจคนอื่น หลายครั้งเราเจอคนที่พูดเก่ง พูดคล่อง แต่กลับทำให้บรรยากาศอึดอัด เพราะคำพูดเต็มไปด้วยการอวดรู้ การตัดสิน หรือการดูถูก ขณะที่บางคนพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับทำให้คนรอบข้าง ยิ้มและอยากอยู่ใกล้ ความต่างนั้นอยู่ที่เจตนาและวิธีเลือกใช้คำ คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า เราพูดแล้วให้คนฟังรู้สึกยังไง ไม่ใช่แค่พูดเพื่อแสดงว่าตัวเองเก่งหรือเหนือกว่า การพูดดีคือการใช้คำพูดที่สุภาพ อ่อนโยนและสร้างกำลังใจ เช่น การให้คำชมในจังหวะที่เหมาะสม การพูดปลอบใจเมื่อเห็นใครกำลังท้อแท้ หรือแม้แต่การเลือกเงียบในเวลาที่คำพูดอาจทำร้ายจิตใจผู้อื่น คนที่อยู่เป็นเข้าใจดีว่า ไม่พูดบางครั้งก็ดีกว่าพูดโดยไม่คิด เพราะความเงียบที่สงบมีค่ามากกว่าคำพูดที่ทำลาย ในชีวิตประจำวัน คนที่รู้จักพูดดีจะเป็นที่รักของคนรอบตัว เขาไม่ใช่คนประจบ แต่รู้จักใช้คำพูดเชื่อมสัมพันธ์ทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ และเมื่อถึงเวลาต้องพูดในเรื่องสำคัญ คำพูดของเขาก็จะมีพลังและน่าเชื่อถือยิ่งกว่าใคร เพราะคนอื่นรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช้คำพูดพร่ำเพรื่อ ในโลกการทำงาน คนที่อยู่เป็นจะไม่พูดเก่งแบบขายฝัน แต่จะพูดให้เพื่อนร่วมงานหรือทีมรู้สึกปลอดภัย กล้าคิดกล้าทำ พวกเขารู้ว่าคำพูดคือกาวที่เชื่อมคนให้ร่วมมือกันได้อย่างเหนียวแน่น การพูดดีจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถสร้างทีมและมิตรภาพที่มั่นคงได้ ดังนั้น ความคิดที่ว่าการพูดดีดีกว่าพูดเก่ง คือทัศนคติที่ทำให้คนอยู่เป็น ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น แต่กลับสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสบายใจและความจริงใจ และนั่นเองคือเหตุผลที่ทำให้ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้เขา 4. คิดว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องเอาชนะ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า การเอาชนะคือหนทางเดียวที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่คนที่อยู่เป็นกลับมองต่างออกไป พวกเขาเข้าใจว่า การชัยชนะไม่ได้มีค่าเสมอไป และการเอาชนะทุกครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะดีขึ้นเสมอ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราได้มากกว่าชัยชนะก็คือ การเลือกที่จะไม่สู้ หรือการยอมถอยในเวลาที่เหมาะสม ลองสังเกตดูว่า คนที่พยายามจะชนะทุกเรื่อง มักกลายเป็นคนที่เหนื่อยและโดดเดี่ยว เพราะการชนะในวันนี้อาจหมายถึงการเสียมิตรภาพ หรือความไว้วางใจในวันข้างหน้า ในขณะที่คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า การรักษาความสัมพันธ์สำคัญกว่าการเถียงให้ชนะ พวกเขาไม่ยอมเสียพลังชีวิตไปกับเรื่องเล็กน้อย ที่ไม่คุ้มค่าจะต่อสู้ เพราะรู้ว่าบางครั้งการยอมแพ้ในเรื่องเล็ก ก็เป็นการเก็บแรงไว้เพื่อชนะในเรื่องใหญ่ที่สำคัญกว่า ในชีวิตจริง การไม่เอาชนะทุกเรื่องไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความฉลาดทางอารมณ์ คนที่อยู่เป็นจะมองสถานการณ์ออกว่า อะไรควรสู้ อะไรควรถอย พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ แต่เลือกใช้พลังกับสิ่งที่สร้างคุณค่า และอนาคตที่ดีกว่า ความคิดเช่นนี้ทำให้พวกเขาไม่ติดอยู่ในวงจรการทะเลาะ หรือการโต้เถียงที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในด้านความสัมพันธ์ การไม่ยึดติดกับการเอาชนะทำให้เกิดความกลมเกลียวและความเข้าใจมากขึ้น ยกตัวอย่างคู่รักหรือเพื่อนสนิท หากต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันอยู่ตลอด ความสัมพันธ์ย่อมสั่นคลอนในที่สุด แต่หากมีใครสักคนที่เลือกปล่อยวาง เลือกที่จะยอมบ้างเพื่อรักษาความรู้สึกของอีกฝ่าย ความสัมพันธ์ก็จะเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง
สุดท้าย คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า บางครั้งการยอมแพ้ก็คือการชนะในอีกรูปแบบหนึ่ง การเลือกถอยไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรี แต่คือการรักษาความสงบ รักษามิตรภาพ และรักษาพลังชีวิตไว้ใช้กับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า และนี่เองคือเสน่ห์ของคนที่อยู่เป็น ที่ทำให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขาไม่ใช่คนที่สร้างศัตรู แต่เป็นคนที่สร้างพื้นที่แห่งความสบายใจให้กับทุกคน 5. คิดว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าผลประโยชน์ คนจำนวนไม่น้อยมักใช้ชีวิตด้วยความคิดที่ว่าผลประโยชน์มาก่อน เพราะเชื่อว่าทรัพย์สิน เงินทองหรือสิ่งที่จับต้องได้ คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมั่นคง แต่สำหรับคนที่อยู่เป็น เขากลับมีมุมมองที่แตกต่างออกไป พวกเขาเชื่อว่า ผลประโยชน์อาจทำให้เรามีความสุขได้ชั่วคราว แต่สิ่งที่ทำให้เราเดินไปได้ไกลและมั่นคงจริง ๆ คือ ความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์คือรากฐานที่ทำให้เรามีเครือข่าย มีคนคอยช่วยเหลือ และไม่ต้องเผชิญโลกใบนี้เพียงลำพัง ลองคิดดูว่าในยามที่เราล้มเหลว สูญเสีย หรือประสบปัญหาใหญ่หลวง สิ่งที่ช่วยให้เราลุกขึ้นมาได้ไม่ใช่เงินเสมอไป แต่คือคนที่อยู่ข้างๆ คนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือด้วยความจริงใจ คนที่อยู่เป็นเข้าใจดีว่า การรักษาน้ำใจและความสัมพันธ์ คือการลงทุนที่มีค่ามากกว่าผลประโยชน์ชั่วคราว เพราะผลประโยชน์อาจหมดไป แต่ความสัมพันธ์ที่ดีสามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ ๆ ให้เราได้เสมอ ในโลกการทำงานก็เช่นกัน หลายคนอาจเลือกเส้นทางลัดโดยการเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง แต่ไม่นานนักก็จะถูกจับได้ และสูญเสียความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกคืนได้ยากที่สุด ขณะที่คนที่อยู่เป็นจะคิดเสมอว่า ความไว้วางใจมีค่ามากกว่าเงินทอง พวกเขาจึงให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และการรักษาสัญญามากกว่าได้ประโยชน์ระยะสั้น เพราะรู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่ดีสามารถเปิดประตูโอกาสที่กว้างใหญ่กว่าเงินเพียงก้อนเดียว ดังนั้น ความคิดที่ว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าผลประโยชน์ คือหลักคิดที่ทำให้คนที่อยู่เป็น ไม่ใช่เพียงคนที่เอาตัวรอด แต่ยังเป็นคนที่มีคุณค่ากับสังคมรอบตัว เขาสร้างเครือข่ายที่แข็งแรง เต็มไปด้วยความจริงใจ และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ สิ่งที่เขาจะได้รับคืนมา คือพลังจากความสัมพันธ์ที่เขาบ่มเพาะไว้ด้วยความตั้งใจเสมอมา
6. คิดว่าอย่ารีบตัดสินใคร อีกหนึ่งความคิดสำคัญที่ทำให้คนอยู่เป็น แตกต่างจากคนทั่วไป ก็คือการไม่รีบด่วนตัดสินผู้อื่น เพราะพวกเขาเข้าใจว่า มนุษย์แต่ละคนมีเรื่องราว มีประสบการณ์ และมีมุมที่เรามองไม่เห็นอยู่เสมอ การตัดสินใครเพียงเพราะสิ่งที่ตาเห็น หรือคำพูดที่ได้ยิน อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเข้าใจคนคนนั้นอย่างแท้จริง และที่สำคัญ มันอาจทำลายความสัมพันธ์ไปโดยไม่จำเป็น หลายครั้งที่เรามักจะสร้างภาพของใครสักคน จากการพบเจอเพียงครั้งเดียว อาจเพราะการแต่งกาย น้ำเสียง หรือพฤติกรรมบางอย่าง แต่เมื่อได้รู้จักจริง ๆ กลับพบว่าเขาแตกต่างจากที่คิดโดยสิ้นเชิง คนที่อยู่เป็นจะไม่ยึดติดกับความคิดแรกพบ แต่จะเปิดใจ ฟัง และสังเกตอย่างรอบด้าน ก่อนจะสรุปว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาเชื่อว่าการตัดสินคือกำแพง แต่การเปิดใจคือสะพาน การไม่รีบตัดสินใคร ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยให้กับคนรอบตัว เมื่อคนรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกตัดสิน เขาจะกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา และนั่นทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่จริงใจและมั่นคง คนที่อยู่เป็นจึงมักเป็นที่ปรึกษาที่ดี เพราะเขารับฟังโดยไม่รีบวิจารณ์ และนั่นเองที่ทำให้ผู้คนไว้ใจที่จะเปิดใจเล่าเรื่องสำคัญให้ฟัง ในชีวิตการทำงาน หลายครั้ง พนักงานใหม่อาจถูกมองว่าไม่มีประสบการณ์ หรือคนที่เงียบอาจถูกมองว่าไม่เก่ง แต่คนที่อยู่เป็นจะมองต่างออกไป เขาให้เวลา ให้โอกาส และเปิดใจเรียนรู้ก่อนจะสรุปว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาเชื่อว่า การตัดสินคือกำแพง แต่การเปิดใจคือสะพาน การไม่รีบตัดสินใคร ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยให้กับคนรอบตัว เมื่อคนรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกตัดสิน เขาจะกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา และนั่นทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่จริงใจและมั่นคง คนที่อยู่เป็นจึงมักเป็นที่ปรึกษาที่ดี เพราะเขารับฟังโดยไม่รีบวิจารณ์ และนั่นเองที่ทำให้ผู้คนไว้ใจที่จะเปิดใจเล่าเรื่องสำคัญให้ฟัง ในชีวิตการทำงาน หลายครั้ง พนักงานใหม่อาจถูกมองว่าไม่มีประสบการณ์ หรือคนที่เงียบอาจถูกมองว่าไม่เก่ง แต่คนที่อยู่เป็นจะมองต่างออกไป เขาให้เวลา ให้โอกาส และเปิดใจเรียนรู้ก่อนจะสรุปว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาเชื่อว่า การตัดสินคือกำแพง แต่การเปิดใจคือสะพาน การไม่รีบตัดสินใครยังสะท้อนถึงความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด ล้วนมีด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ การตัดสินใครจากช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต คือการละเลยศักยภาพที่เขาอาจมีในอนาคต คนที่อยู่เป็นจะมองเห็นสิ่งนี้ และเลือกที่จะให้โอกาสมากกว่าการปิดกั้นด้วยการตัดสินอย่างเร่งด่วน ดังนั้น ความคิดนี้จึงทำให้คนที่อยู่เป็นสามารถสร้างมิตรภาพที่แท้จริงได้อย่างกว้างขวาง พวกเขาไม่ทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อยหรือถูกกดทับ แต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด 7. รู้จักวางตัวให้มีค่า อีกหนึ่งความคิดที่คนอยู่เป็น มักจะมีคือการรู้จักวางตัวให้มีค่า ไม่ใช่การทำตัวให้เด่นจนเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูด้อยค่าเช่นกัน การรู้จักวางตัว คือการเข้าใจว่า ควรพูดตอนไหน ควรเงียบตอนไหน ควรยื่นมือช่วยเหลือตอนไหน และควรถอยออกมาเมื่อไหร่ คนที่อยู่เป็นจะไม่ทำตัวให้ใครรู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ เพราะนั่นอาจนำไปสู่การถูกเอาเปรียบ และก็ไม่ทำตัวเป็นส่วนเกินที่ไม่มีความหมาย แต่เลือกสร้างคุณค่าในแบบพอดีพอดี ที่ทำให้ใครๆ ก็อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ หลายครั้ง ความผิดพลาดของคนที่อยู่ไม่เป็น คือการพยายามเอาตัวเองไปยัดเยียดในทุกสถานการณ์ หรือบางครั้งก็ถ่อมตัวจนเกินไปจนคนไม่เห็นความสำคัญ การอยู่เป็นจึงไม่ใช่การทำทุกอย่างเพื่อให้คนรัก แต่คือการเลือกแสดงตัวตนอย่างมีคุณค่า รู้ว่าเราเก่งเรื่องไหน สามารถช่วยเหลือเรื่องใดได้บ้าง และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดในเวลาที่เหมาะสม คนที่อยู่เป็นมักจะเข้าใจว่า คุณค่าไม่ได้มาจากการพูดมาก แต่มาจากการกระทำที่จริงใจและมีประโยชน์ การวางตัวให้มีค่า ยังหมายถึงการรู้จักเคารพตัวเอง ไม่ลดมาตรฐานเพื่อให้ใครมารัก แต่เลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีและความจริงใจของตนเอาไว้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่อยู่เป็นไม่ใช่คนที่ทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือคนที่สามารถทำให้คนรอบข้างเคารพ และยอมรับในความเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง บทสรุปของเรื่องนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ความคิดของคนที่อยู่เป็น จะเห็นได้ว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาไม่ได้มีเคล็ดลับซับซ้อนหรือกลยุทธ์ที่ยุ่งยากอะไร แต่คือการยึดถือความคิดพื้นฐานไม่กี่ข้อ ที่ฟังดูเหมือนธรรมดา ทว่ากลับทรงพลังอย่างยิ่งในโลกแห่งความสัมพันธ์ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ใครกลายเป็นคนที่เก่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และใครๆก็พร้อมจะให้โอกาส คนที่อยู่เป็นมักจะเข้าใจว่า การเอาตัวรอดไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการปรับตัวให้เหมาะสม การรักษาน้ำใจผู้อื่นโดยไม่เสียตัวตน และการวางตัวในจุดที่ทำให้คนเคารพมากกว่าดูถูก ในโลกปัจจุบันที่ทุกคนต่างแข่งขันกันเพื่อเอาชนะ หรือแย่งชิงพื้นที่ การอยู่เป็นกลายเป็นคุณสมบัติที่มีค่ามากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะมันไม่เพียงทำให้เราไม่สร้างศัตรู แต่ยังสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน คนที่อยู่เป็นจึงไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่คือคนที่ใช้ปัญญา ความเข้าใจ และการเลือกทางเดินให้เหมาะสม เพื่อให้ตนเองและคนรอบข้างเดินไปด้วยกันได้อย่างสงบสุข ท้ายที่สุดแล้ว การอยู่เป็นคือศิลปะการใช้ชีวิต ที่ไม่จำเป็นต้องสวยงามหรือน่าตื่นตา แต่คือความพอดีที่ทำให้เราสามารถยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง ในทุกสถานการณ์ และสิ่งที่น่าคิดก็คือ เราทุกคนสามารถฝึกฝนให้อยู่เป็นได้ หากเราเริ่มต้นด้วยการปรับความคิดทีละเล็กละน้อย แล้วเลือกที่จะวางใจ วางตัว และวางการกระทำให้ถูกที่ถูกเวลา เราก็จะเป็นคนที่ไม่เพียงอยู่รอด แต่ยังอยู่ได้อย่างมีค่าในสายตาของทุกคน